ตัวนี้เป็นลูกของ เค เอฟ หกแปด นะครับเด้อเนื้อหนังบักหนานะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่วงเช้าเช้าวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบแปดนะครับเด้อพี่น้องครับ เอามื้อนี้ก็นายนุฟาร์มนะครับพี่น้องครับมาอีกแล้วมื้อนี้เพิ่นมีงัวถือว่าเกรดเป็นงัวสวยงามเลยนะครับพี่น้องครับเฟรมใหญ่ๆนะครับเนาะแล้วก็ลูกเทพนี่มีมาให้หลายคู่เลยนะครับพี่น้องส่วนใหญ่จะเป็นแม่ลูกนะครับคลิปนี้ครับ อ่าซึ่งพิกัดของนายนุฟาร์มนี่ก็จะอยู่ที่บ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเอาอยากจะได้งัวงามๆนะครับพี่น้องครับถูกอกถูกใจพี่น้องแน่นอนสำหรับคลิปนี้เนาะเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Boonchoo น้ำแน่เด้อครับพี่น้องครับการกดไลค์กดการติดตามนี่ก็จะให้พี่ให้น้องได้เห็นคลิปใหม่ๆจากช่องของ Boonchoo นะครับกดติดตามตรงตัวหนังสือสีแดงๆด้านล่างนะครับพี่น้องครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดนะครับเด้อก็จะเห็นแจ้งเตือนเลยนะครับพี่น้อง เอา ก่อนอื่นก็จะไปพูดคุยทักทายกับทางนายหนูก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้นายหนูคือมีแตงงามนะครับมื้อนี้
ครับอยากบายของงามน้ำเพิ่นนะ
เอ้ยจากใบของงานนะเพิ่นเอาคู่ใหญ่ๆรถเปียง
ครับเอาเบิ้งคู่นี้ก่อนครับนี่
เออนี่แหละครับพี่น้องเอาตัวใหญ่ๆจ้ำๆนี่แหละมือเนื้อหนังลูกบักหนาเด้อครับพี่น้อง
ลูก เค เอฟ หกแปดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ เค เอฟ หกแปดนะครับเด้อเนื้อหนังบักหนานะครับพี่น้องครับแม่ก็ผสมสามหนึ่งแต่
แม่นครับ
ตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปด เกิดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้านะครับพี่น้องพี่น้องก็นับนิ้วเอาได้จากเดือนแล้วครับผม อ่ะ นี่นะครับมีใบมีหลอดให้บางคนอาจอ่านหลอดให้น้ำแน่ว่าสั่นนะครับพี่น้อง โอ้ตาบดีบดีเด้อพี่น้องเด้อมันตัวหนังสือหน่อยผลนะครับเอาพี่น้องเบิ่งในกล่องเอาล่ะบุญสู้เห็นเดี๋ยวบ่เห็นนะครับเด้อนี่ อ่า บัดนี้แม่ผสมกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง เอ่อผสมวันที่สามสิบเอ็ดเดือน เดือนเจ็ดนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
กำหนดข้อกัดวันที่แปดเดือนสี่ปีหกหกเอาคู่นี้งวดลูกที่ใดครับตัวนี้
ว่าลูกสองครับผม
ลูกสองอ่านี่นะครับเด้อแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับพี่
ร้อยสี่สิบห้าเด้อครับเด้อร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะอ่าฟอดจุงยางทั้งพี่ครับบัดนี้เออร้อยสี่สิบห้าเด้อครับเด้อพี่น้องครับ อ่าเอออังคุณพ่อเออ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องคู่นี้นายนุเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เอา อัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่
อ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับเนาะเออหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกชัดๆนะครับนี่ละตาลูกก็เท่าไดละพี่น้องครับนี่อ่านเอาลูกนี่ก็จะสูงร้อยสามสิบได้กว่าแล้วล่ะพี่น้องครับนี่เนื้อหนังหนานะครับเนาะเอาซื้อสองรุ่นสามหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเท่าไดก่อน
ครับ ครับ แมนครับ เก้าพันครับพี่
เก้าพันนะครับพี่น้องครับนี่ให้ไวเอาเบอร์โทรมาโดยด่วนเลย
ครับเบอร์โทรครับ ไอ ดี ไลน์ครับศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้าครับ เฟซบุ๊ก กับนายนุฟาร์มครับผม
นายนุฟาร์มนะครับพี่น้องครับเอาสิพาเบิ้งง้ออีกจะชัดนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อรูปร่างหน้าตาขอบหูดำๆนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละตัวแม่กสิ
ครับผมครับ
ไปหูนิดนึงนะครับพี่น้องครับแทบจะบ่เห็น
แม่นครับมีปลายหูนิดนึงครับ
อ่า พวกเล็บขีบอ่าแข้งขานี่บ่มีปัญหานะครับเนาะ
นี่ครับนมกับบติ้งครับผมเช็คให้เรียบร้อย
พวง พวงหางใหญ่นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งลูกเอ้ยเบิ้งแม่ก็ยังเบิ้งลูกอีกทีนึงครับเดี๋ยวแต่เบิ้งดากกับหางนะครับพี่น้องนี่เรียกว่าง้อหางหางแข่พี่น้องครับ
แต่ลูกก็กินขาดแล้วพี่
นี่ ลูกกินขาดอีหลีครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะอ่ะนมไม่ติ่งไม่เต้านะครับพี่น้องครับเออเอาพอยางไปทางพุ่นมาเนี่ยครับผมเออเดินจุงยางไปเลยพ่อเออไหนเบิ้งทายยางนะครับพี่น้องครับนี่ ทั้งแม่และลูกตัวอ้วนบักคักนะครับลูกเบิ้งใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ คู่แรกผ่านไปอย่างแจ่มนะครับเนาะ อ่ะเห็นชัดไป เออทีนี้เบิ้งลูกแจ่มๆเลยตัวนี้ นะครับน้ำเบิ้งอยู่นี่แหละผู้ใดมาความงามเมาเลยคู่นี้บ่พลาดแน่นอนครับพี่น้องครับ คู่ต่อไปครับผม
พี่ครับมาเอานี่ครับ
ทางหลังก็มีใส่ใหญ่ส่วนแม่นี่สูงน่าจะ ห้าร้อยห้าสิบห้าไปห้าร้อยหกสิบแหละพี่น้องตัวนี้
แมนครับร้อยห้าสิบห้าบวกแล้วพี่
ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับ
เป็นงัวลูกแรกครับผม
เป็นวัวลูกแรกแม่นี่โตใหญ่บักคักนะครับเด้อ
ครับอันนี้ก็เป็นงัวมาจากคอกเดียวกันกับคู่มหันครับ
ขอกเดียวกันกับกับคู่แรกเด้อครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกของ
ครับผม
เค เอฟ
เค เอฟ หกแปด คือกันครับ
เค เอฟ หกแปด แล้วก็แม่ผสมสามหนึ่งคือกันนะครับพี่น้องครับเออ
แม่นครับ
เกิดวันที่สิบแปดมกราคมหกห้านะครับพี่น้องครับกันน่าจะประมาณสิบแปด แปดเดือนแล้วครับพอดีแปดเดือนพอดีแหละพี่น้อง แม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อ ผสมวันที่ อ่าสามสิบเดือนเจ็ดปีหกห้ากำหนดคลอดกะวันที่เจ็ดเมษายนหกหกนะครับเด้อ เออหลอดพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวบ่เห็นนะครับนะ
ครับ
เอาต้องถามเบิ่งอีกที่หนึ่ง
ครับผม
งวดลูกแรกนะครับพี่น้องครับลูกที่สองที่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ผู้ใดมาโครงสร้างใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งลูกนะครับเด้อเอาเอาแม่นออกไปก่อนครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกนะครับเนาะ อ่ะนี่ลูกนี่แดงใหม่นะครับพี่น้องครับเออนี่พี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อ
ลูกกระสูงบ่ร้อยสามสิบโลพี่
ร้อยสามสิบได้แหละครับพี่น้องครับลูกนี่จิ๋มดำนะครับเนาะเออนี่เอาคู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนายหนูครับ
คู่นี้หนึ่งแสนเก้าพันครับพี่
หนึ่งแสนกับอีกเก้าพันนะครับพี่น้องครับอ่ะทหารสองอันนี้เป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องกับตีเบิ่งเอาหารเบิ่งเอาคิดเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับอ่าแต่งัวตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องครับแสนกับอีกเก้าพันได้วัวใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่าลูกทางนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อรูปร่างหน้าตานี่เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วแผลหายแล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งลูกชัดๆนะครับเนาะเออปล่อยไปเลยครับ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวเสียเบิ้งหน้าเบิ้งหูนะครับพี่น้องครับ เออ นี่ครับเด้อปล่อยเลยอ่ะ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวสิว่าเบิ้งท่านนี่ยังจะเห็นสีจะชัดพี่น้อง อ่ะจิตน้ำเบิ้งลูกให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ นี่เออเบิ้งท่ายางนะครับบัดนี้ ดูท่าเดินนะครับเด้อเดินไปเลยเดินไปเลยนะครับ นี่ อ่ะยางไปเลยครับเดินไปเลยเอาหนึ่งแสนกับอีกเก้าพันนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องเอาแม่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะ คู่ต่อไปครับผม
เอาเอาแม่ลูกอีกที่เก่าเหรอครับ
เอาแม่ลูกอีกคือกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ้งมาอ่าคู่ใดเด้อครับพี่น้องครับนี่คู่ใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ
นี่
อ่ะ
ไปละลุก
นี่นะครับ ลูกอ่ะนี่นะครับเด้อคู่นี่นะครับเนาะอันนี้แม่ก็ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้นั่นนุ่นเพิ่นลูกอ่าไล่ขึ้นกันเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งลูกตัวนี้อีกที่หนึ่งนะครับเนาะอ่ะ
ลูกไหมล่ะ
เห็นท่านชัด อ่ะลูกไปหาแม่เร็วเดินเดินเดิน นี่นะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับให้นั่นเอาเอาง้อลูกกันพี่น้อง อ่ะ นี่ จะพาดูตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะ เห็นชัดไปพี่น้องหนึ่งแสนเก้าพันนะครับเด้อครูนี่ครับ อ่ะ
เออลูกละ
นี่ แสนกับอีกเก้าพันนะครับเนาะครูนี่ให้เบิ้งทายยางอีกจักรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง
โอ้สวยไงครับสวยสวย
อ่ะ
มาพี่บัตรนี่ครับ
คู่ต่อไปครับผม
ครับคู่ที่สามครับ ลูก เอส เค ห้าเก้าสี่ครับ
บัดนี้เป็นลูกของ เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับพี่น้องครับคู่นี่นะครับเนาะ เกิดวันที่นะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกัน เกิดวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้านะครับเด้อ วันนี้แม่ผสมกับอ่า ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดนะครับเนาะนี่ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด ผสมวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดปีหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบสองเมษายนหกหกให้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับพี่
เป็นวัวลูกแรกลูกที่สองกับผสม ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดไว้สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบครับพี่
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยครับพี่น้องครับเอาเบื้องด้านข้างของแม่ตัวนี้กันนมบ่ติ่งนะครับเนาะ
ครับบ่มีติงครับ
ไม่มีติ่งแหละคลิปกับบ่มีปัญหานะครับอยู่นี่เพิ่นส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้ออยากได้ตัวใดเดี๋ยว จะพามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ อ่ะ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะเบิ่งลูกตัวนี้พี่น้องบัดนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อ ใครอยากได้ตัวนี้ลูกของ เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับเด้อหนังข้อก็จะย่วยนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตาหูนะครับพี่น้องครับกีบเล็บแข้งขาตัวเมีย นะครับ สีดำดีเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เดินเดินเดิน อ่ะนี่นะครับมาเบิ้งคูนี่อ่ะเอาพอมาเท่กันบ่เนี่ย เห็นลูกแล้วนะครับเนาะมาเบิ้งว่าเพิ่นจะเปิดไว้จะห้องไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องเอาคูนี่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับนายนุครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนกับเก้าพันกันครับ
หนึ่งแสนกับอีกเก้าพันนะครับเด้อเอาพอ เออ นี่นะครับหนึ่งแสนกับอีกเก้าพันนะครับเนาะเออเอาพอยังไอ้อ้วยอ้วยแมนไปทางพุ่นให้ลูกมันอยู่ทางนี้เออ จะได้เห็นชัดๆเออดึงแม่มันจุงไปครับเออนี่นะครับหนึ่งแสนกับอีกเก้าพันแม่นบ่ก่อน
เออ แม่นครับผม
เออผมยันบอกผิดพี่น้องครับหนึ่งแสนกับอีกเก้าพันนะครับเอาตัวใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับเห็นชัดไปนี่แหละจิ้มท้ายนะครับพี่น้องครับนี่สูงร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้สูงใหญ่อยู่ด้วยแม่เพิ่น นมกับซีหัวนะครับเนาะเอาตำหนิไม่มีครับ ร่องหลังแตกๆเออเบื้องไทยย่างอีกรอบพี่น้องเออนะครับเนาะดูเดินเดินเดินหนึ่งแสนกับอีกเก้าพันนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับหัวหูหูเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะซ้ายมาไม่พอดึงไว้ซ้ายมาจะเห็นข้างนี่อึ๊บจะเห็นทุกข้างเลยพี่น้อง เออนี่แหละครับผมเห็นสองข้างแล้วเนาะเอาคู่ต่อไปครับผม สามคู่แล้วนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งคู่ที่สี่นะครับพี่น้องครับ อ่า ยังมีอีกคนหนึ่งท่านหลังเด้อพี่น้องครับเห็นชัดไปตัวนี้นะครับเนาะ งงหูหูเด้อครับเด้อ อ่ะคู่ที่สี่ครับผม
ครับนี่ครับ
ต่อไปไปดูอ่าคู่ซี่นี่เป็นแม่ลูกตัวแม่สีดีกะติใส่มินิราคากะสีมินิดอกคือว่าตัวนี้
ครับ
เป็นลูกตัวเมียเนาะนายหนูเนาะ
ครับแม่นครับ
ลูกแดงดีดีนะครับพี่น้องครับ
ลูก ครับลูกบ่มีสำมะโนครัวนะครับ
อันนี้ลูกบ่มีใบบ่มีหลอดนะครับพี่น้องกับเบื้องตัวเอานี่แหละแดงคักแดงแน่นะครับเด้อตัวนี้เออนี่นะครับเนาะ นี่แหละครับลูกอย่างแดง แม่เกิดจากแม่สีเม็ดมะขามนี่แหละครับงัวลูกที่ใดครับนายหนูครับ
ว่าลูกแรกครับพี่
วัวลูกแรกนะครับพี่น้องนี่เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา หางบดดอกนะครับใส่กับสี่ร้อยสามสิบนี่แหละแม่มันครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับเอาเดินเดินเดิน อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งไทยยังคู่นี่นายหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดห้าสิบเจ็ดครับพี่
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเด้อลูกตัวใหญ่ที่พี่น้องครับสำหรับห้าหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเด้อ แม่อยู่ทางโน้นลูกเออ นี่นะครับเด้ออ่ะนี่ ห้าหมื่นเจ็ด อ่ะ เห็นไหมพี่น้องครับนี่เบื้องทางไถ่แม่กับลูกนะครับเนาะ ลูกไก่สีซ้ำแม่แล้วพี่น้องครับ เออ อ่ะนี่นะครับเด้อห้าหมื่นเจ็ดเดี๋ยวสิอวยขางนี้มาให้พี่น้องเบิ่งกัน ของลูกเพิ่นนะครับเนาะ อ่ะ ทางนี้ลูกอึ๊บ เออนี่ เอาพี่น้องห้าหมื่นเจ็ดนะครับเด้อคู่นี้ครับผม ห้าหมื่นเจ็ด นะพี่น้องเห็นไป อึ๊บเดี๋ยวจะพาลูกเบิ้งขางดีๆกันยืนเออ นี่ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ เห็นไป เอาเดินครับวันนี้ ให้เบิ้งทายยางนะครับนะจะได้เห็นแม่กับลูกคู่กันไปน้ำ อ่ะนี่ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเด้อนี่
ยางน้ำแม่ลูก
คู่นี้นะครับเด้อพี่น้องครับ ห้าหมื่นเจ็ดเนาะเอาอยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับ ต่อไปครับผม
นี่ครับเอื้อยกับน้องครับนี่
อันนี้ แม่กับลูกกันไหมครับนี่
เอื้อยกับน้อง
อันนี้เลยกับน้อง
ครับ
ซ้ำกันเลยเด้อพี่น้องครับ
เข้ากัน
วันนี้
เอาเอาเอาตัวใดก่อนพี่เอาตัว
เอาตัวเอื้อยนี่นั่น
เอื้อยตัวเอื้อยนี่ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้อง ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนนะครับ
ครับตัวเอื้อยสาวท้องแรกครับสูงร้อยห้าสิบ
เป็นงัวสาวท้องแรกท้องเจ็ดเดือนครับอ่าสติงเลสองศูนย์หนึ่งนะครับเด้อหลอดเขียวๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะวันที่ยี่สิบหกมกราคมหกห้ามือผสมนะครับคลอดหกพฤศจิกาสาวทองแรกเอาตัวเอ้ยนี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบครับพี่
สูงร้อยห้าสิบโครงสร้างสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะเอาเบิ้งเอ้ยกันนะครับพี่น้องครับนี่ด้านข้างนะครับเนาะตัวอ่าเป็นง้วนหนังหนาหูสั่นๆนะครับพี่น้องครับนี่ตัวบักใหญ่เลยหางกับหุ่นละหุ่น
ครับ
กีบเรียบกับปกติดีๆเด้อครับเด้อ
ครับโคกสร้างไงครับ
สีดำโค้งสร้างใหญ่หนังหนาครับพี่น้องตัวนี้ เป็นวัวสาวท้องแรกด้วยนะครับโอ้กล้ามเนื้อถ่ายหลายเด้อครับพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
สิ้นหลายวันถอยพี่น้องครับ <laughs> นี่ สิ้นหลายนมซีหัวอ่ะ เอาเอาไอ้เบิ้งเอ้ยกันครับหันขางนี่มาครับบัดนี้ เออขวามาขวามานะครับเนาะนี่เบิ้งเอ้ยก่อนนะครับพี่น้องครับนี่เอ้ยเป็นในพี่น้องครับตัวบักใหญ่เอ้ยนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดเจ็ดสิบเจ็ดครับพี่
อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเด้ออ่าเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเนาะเออนี่นะครับข้างหน้าด้านข้างนะครับเจ็ดหมื่นเจ็ดตำนี้บ่มีนะครับพี่น้องเด้อเอาให้ดูชัดๆไปเลยมานี่
บ่มีตำหนิครับ
ในหนุ่มมีงวงงามตัวนี่แหมพี่น้องเออนี่เด้ออยากจะได้งวงงามราคามินิมาเอาอยู่นี่เลยครับพี่น้องราคา ขอมาเบิ่งในสมือโทรถามในสมือเด้อพี่น้องเด้อเอาตำหนิไม่มีนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่เบื้องแผ่นหลังเห็นไปผมเสียเบื้องกระคักเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ อึ๊บ ปวดเอาเจ็ดหมื่นเจ็ดครับพี่น้องมาเบื้องเอ่อน้องสาวครับพี่น้องมื้อนี้
น้องสาวครับ
น้องสาวเอาเบื้องหน้าก่อนพี่น้องครับ
น้องสาว น้องสาวนี่เป็นลูกของ
น้อง
เค เอฟ หกแปด ครับยังบ่ทันพ่อปีเลยพี่งัว
ยังบ่ทันพอปีนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าหันใหญ่ใกล้ทอเอื้อยแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้งวบ่พอปีพะนะพี่น้อง
ครับ
ผมก็ว่ามันงวยี่สิบเดือน <laughs> ตัวใหญ่อีหลีเอาเป็นลูกของ เค เอฟ หกแปด มีใบไห่นะครับเด้อ อันนี้เกิดวันที่สี่พฤศจิกาหกสี่พูดไหมสี่สี่พฤศจิกาจังสิครบปีไหมพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าใหญ่สูงสิเกือบร้อยห้าสิบแล้วทีนี้
ใกล้ซ้ำเอื้อยแล้ว
ใกล้สิซ้ำเอื้อยแล้วครับพี่น้องอันนี้ว่าแม่แม่กับลูกนะครับเด้อผู้ใดอยากจะจัดยกคูนี่ก็เป็นแพ็กสองได้สามได้คือกัน
ครับ
เอื้อยกับน้องนะครับพี่น้องตัวนี้นายโนเปิดเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าครับพี่
หกหมื่นห้าพัน ลูกของ เค เอฟ หกแปด นะครับเด้อพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ก็เอื้อยกับน้องพี่น้องครับกล้ามเนื้อคือกันเลยครับผมหนาหนาหาง
ครับเบิ้งตัวนึงแล้วตัวนึงแล้วครับพี่
คือกันคือกันครับเออเบิ้งทายยางครับผม เดี๋ยวหาผมหาอ้วยกันพี่น้องเออ อ่ะเดี๋ยวผมหาเบิ้งน้องกันพี่น้องกันนี่ อึ๊บ นี่นะครับเด้อ หูก็สั่นๆนะครับพี่น้องเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่ หกสิบห้าตัวนั้นได้หนูเนาะ
แม่นครับ
ตัวนั้นเจ็ดสิบเจ็ดต่อรองเอาคูนี่แพ็กสองได้สามจัดไปได้เท่าไหร่นะครับพี่น้องตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องบ่มีเนาะ
ครับผม บ่มีครับ บ่มีครับผม
อ่า นมซีหัวนะครับพี่น้องครับเบิ้งถ่ายบักอลังการเลยพี่น้องครับตัวนี้ โอ้ย งวงามขุยดีครับพี่น้อง
งามครับงาม
อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะดึงนานทั้งนี้ครับนี่ อ่ะนี่นะครับเออเบื้องข้างคู่กันดึงออกมาอีกครับ เออดึงดึงออกมาให้มันด้วยข้างๆเออเออนี่แหละท่านี่แหละ เออเอาคู่นี่ครับพี่น้องครับอยากได้ตัวใดเลือกเอาครับผม ตัวต่อไปครับ
เอาปิดท้ายครับแม่
มีอีกตัวหนึ่งปิดท้ายนะครับพี่น้องครับคือนอนดีแต่ยังหายใจอยู่บ่นะเออ
มาลูก
อ่ะขอบหูดำตัวนี้ท้องไหมครับนี่
ท้องทศพลครับ
อันนี้ท้องทศพลนะครับเดี๋ยวให้นายโนเพิ่นไล่หัวลุกขึ้นนะครับพี่น้องครับทศพลนะครับ
ลูกขึ้นได้
มีใบมีหลอดให้เออตัวนี้ผสมสิบสี่มิถุนาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สิบเมษาหกหกนะครับพี่น้องเออกินน้องแล้วจังเปลี่ยนสงกรานต์ครับผม
ครับผม
เอาผ่าลงพอดีละเอาตัวนี้สูงกับร้อยสี่สิบห้าบวกเกือบไปห้าร้อยห้าสิบพุ่นละพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ
เกือบเกือบแต่ได้ครับได้ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองครับในท้อง
ลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งถ่ายยางก่อนนะครับเนาะเออข้างนี้มาเบิ้งครับบัดนี้ ไว้ข้างนี้มานะครับเนาะเออ อ่ะ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนายนุครับ
ห้าสิบเจ็ดครับพี่
ตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเด้องัวทองทศพลครับผมนี่ลำตัวกันยาวๆดีอยู่หรอกครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้อ่ะขอบหูดำๆนะครับเนาะ นี่หูดำๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับเด้อเอาเบิ้งทายยางนะครับบัดนี้ เดินเดินเดิน อ่ะ เดิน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 เออใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย ใส่ใส่ใส่เออ ใส่ใส่ใส่เอออ่ะนี่แหละครับเห็นครบแล้วเนาะครับเนาะ หางยาวด้วยครับเด้อไม่ดอกไม่แซมนมกับบ่มีติง นมบ่มีติงหรอกครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาอยากได้ตัวใดมาเลือกเอาสำหรับนายนุฟาร์มนะครับพี่น้องเอา ขออนุญาตไปปิดคลิปที่ครูแรกกันพี่น้องครับ ผู้ใดเพื่อผู้เห็นบ่ชัดนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อครูแรกครับพี่น้องครับอยากจะได้มาเลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันถ้าลูกก็เรียกกินแล้วตัวนี้ไหมเออ นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ อ่ะ เอาชัดๆให้พี่น้องเบิ่งหันให้ลูกนะอึ๊บ อ่ะนี่นี่ เออนี่นะครับเนาะ เอานี่นะครับพี่น้องครับนายนุฟาร์มมื้อนี้ถือว่าที่เด็ดเลยเอา สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับนายนุเนาะ
ครับผมมีแค่นี้ครับ
ครับ ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ